ลุงพงเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมาฮะวันนี้เป็นไงบ้างดีใจมากไหม
ดีใจครับพูดไม่ออกครับ
ฮะ
พูดไม่ถูกเลย ดีใจจริงๆครับ
ฮะ
หัวใจผมเต้นแรงมากตอนนี้เนี่ย
โอ้
อืม
ตุบๆเลยเนาะ ตุบๆตุ๊บๆตุบๆนะฮะ
ตุ๊บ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 เลยครับ เต้นผิดจังหวะเลยครับนี่
นะฮะ ซึ่งก็ไม่ต่างกับแอดแอดก็ตุ๊บๆตุ๊บๆเหมือนกัน
ดีใจดีใจ
แต่วันนี้ก็ได้ฟังข่าวแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ฮะ
รู้แล้วครับสงสัยจะรู้แล้วว่าลุงพลจะรู้แล้วนะครับเนาะ
นะฮะ
ไชโยครับไชโยครับ
อ่ะ เพิ่นเอาอึ่งมาขายฮะเจ้าที่ว่าโอ้หากินยากอึ่งพุ่นนะ เพิ่นก็ได้ซื้ออึ่งไปไปกิน ไปต้มแลงกัน นะนั่นนี่ก็อึ่งครับผม ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยจับอึ่งมาขายฮะ นะเพิ่นโอ้เจ้าที่เพิ่นมาตรวจงานมันก็อยากกินอึ่ง <laughs> เพิ่นก็เลยซื้อไปกิน นะ อ่ะนี่บรรยากาศตอนนี้ยูทูบเบอร์เราก็ออกมาเริงร่าอยู่ที่ลานพญานาคนะฮะ ออกมาเริงร่างออกมาแสดงความยินดี ด้วยจิตใจที่เบิกบานนะครับ ดีใจนะครับ หลายคนก็ดีใจ
ก็จะเป็นเดนเดนมาร์กนะคะเดนมาร์ก พี่มานาดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยครับผม
เนาะเราได้อยู่ต่อด้วยเนาะ
ครับผม
เราก็จะได้ทำหน้าที่สื่อสาร
ที่แรกก็กลัว ใช่ฮะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นข่าวออกข่าวแทบทุกวัน
อ๋อพี่ก็หนึ่งในนั้นด้วยแล้วพี่ได้มีความผิดอะไรไหม
จานจาน
นี่คนนี้ฮะคนนี้คนนี้ฮะคนนี้ฮะคนนี้
เข้าข้างพงเหรอ
ใช่คนนี้ตัดไม้
คนนั้นตัดพี่ไม่โดนใช่ไหมพี่สื่อ
ใช่ ที่
พี่เป็นสื่อเฉยๆ
นี่ก็ตัด ที่ก็ตัด <laughs> ตัดด้วยกัน ฮะ
พี่
ตัดด้วยกันนั่นแหละ
พี่มานาสตอรี่นะคะ
นี่แหละ
แล้วก็ช่างพง
นั่งบังอีกแล้ว
มาต่อย Channel สองในสองในสิบผู้ต้องหาเหรอ
ตาแล้วก็หยอกหยอกกันนะครับแล้วสนุก นี่
สองในสิบ
ดีใจพี่ขอกอดทีโอ้โห
โอ้โหเป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปริ่มใจ
ขอกอดที ได้กอดพี่พงษ์แล้วนะครับ
ดีใจน้ำเด้อ
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกอดโชว์กอดโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวขอกอดโชว์ก่อนนะครับ
กดด้วยกด
ขอกอดมามา
ไม่ได้
ด้วย
มามาขอกอดโชว์ขอกอดโชว์
จากพี่มานาดีใจค่ะ
ขอกอดโชว์ขอกอดโชว์เย
เย้
เออดีใจน้ำเด้อภาพดี
โอ้ไม่ได้อวดนะครับไม่ได้อวดเราดีใจจริงๆ
กดด้วยเพราะว่า
เราไม่ได้อวด
เราสามคนที่ผ่านมาก็เป็นข่าวกินไม่ได้นอน
ครับ เป็นข่าวกิน
ใช่เป็น
ไม่หลับ
ไม่ได้นอนไม่หลับเครียดเครียดครับ
ข่าวเออกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดมากครับ ตอนนี้ก็โอ้โหดีใจมากพูดไม่ออกครับพูดไม่ถูกเลย
อ่า ใช่
พี่ชันชัยถึงกับ
ใช่
แต่วันนี้เราก็รู้สึกปลดปล่อยมากครับ
ร้องไห้เลยเนาะ
ครับสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ขอให้เป็น
ตื่นเต้นดีใจ
ของกรมทางหลวง
ใช่
ถ้าเป็นของกรมทางหลวงสู้ตายครับไม่มีปัญหาเลย
อ่า
แล้วก็ท่าน บอกว่าเป็นของกรมทางหลวง
ใช่
อยู่ในเขตทางหลวง
ใช่
ร้อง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  ผมได้ยินจากปากท่านแล้ว
ใช่
เออ
ทำไมเราดีใจ
ดีใจครับเพราะว่า
ดีใจ เพราะเรา
เราเราเป็นคนลากไม้
ใช่
ลุงพลตัดไม้นะทุกคน
เฮ้ยลากไม้นี่ก็ลากไม้แล้วพวกเราลากไม้หมดเลย
อ๋อลากไม้หมดเลยเหรอ
ลากไม้หมดเลย
โอ้ใช่ฮะใช่ฮะใช่ใช่
ดัง
เรามีส่วนช่วยพัฒนาที่นี่นะฮะ
เออ
คนก็เห็น
สามคนนี่คือ
แล้วก็ดีใจที่
ในในในคลิป
ในเหตุการณ์ในเหตุการณ์ในเหตุการณ์
ก็เคยบอกเคยบอกสามสี่คนนี่แหละไงแปดเก้าคนหรือยี่สิบคนที่อยู่ในคลิปหนึ่งคุณได้เป็นฮีโร่กับเป็นหมามีอยู่สองอย่าง วันนี้ขอพูดดีกว่า
ว่า
ดีใจสุดๆเออ
เราได้เป็นฮีโร่ใช่ไหมพี่
ขอขอนิดนึงเออไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเราก็ดีใจที่เรื่องดีๆเข้ามานะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สามในสิบท่าน
โอ้ ปากดี
สามในสิบหรือห้าสิบครับ
ดูอะไรครับพี่
ความดีใจนะ
เป็นความดีใจ
ซึ่งนะ
ของชัยถึงกับร้องไห้เลยนะคะน้ำตาไหล
พี่คนนี้และพี่คนนี้พี่คนนี้นะดีใจนะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาจะพิจารณาถูกไหมเขาจะพิจารณา
ในเหตุการณ์
ในเจตนาถูกไหมเขาจะดูที่เจตนาว่าใครตั้งใจกระทำความผิดไม่ใช่ว่าเห็นรูปในนั้นปุ๊บจะผิดกันหมดเลยถ้าอย่างนั้นคนขับรถผ่านก็ผิดสิ
อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนครับเราดีใจครับ
เขาไม่ได้เอาไปอย่างที่ข่าวเขาออกนะ
นะ
ข่าวที่เขาออกบอกว่า
แสดงความยินดี
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนะคดี
เป็นกำลังใจให้กันครับทุกคนก็แอดก็หายกังวลใจแล้ว
ดีใจทุกคนดีใจ
ที่ผ่านมา
ครับผมวันนี้ดีใจจนผมไม่อัพคลิปเลยนะครับ ผมขอยืนคุย
เพราะว่า
ตรงนี้ก่อนจนกว่า
ตอนตลอดเวลาที่เป็นข่าวที่ผ่านมาเนี่ยเรา
สุดๆเลยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงโทรมา
ต่อไปนี้ทุกคน
ไม่ขาดสาย
คือข่าวแบบนี้ดีกว่าอาทิตย์หน้าคนเต็มกกอกแน่นอนครับ
ที่จะทำความผิด
นอนไม่หลับกันอยู่ตรงนั้นแต่วันนี้นะฮะก็สิ่งที่เห็นเนาะเรามาพัฒนาที่นี่ที่นี่จะได้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วนะเป็น สาธารณประโยชน์นะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เพราะฉะนั้นเอา